เดอะมอลล์โคราชแล้วค่ะ แม่กำลังขึ้นลิฟต์แล้วโอ้แม่วินา ไม่มีใครช่วยถือหรอคะ <laughs> แม่วินาบอกถือเอง
มีค่ะมีค่ะ มันได้นี่ไง
ดูแม่วินา แม่มันจะลากลิฟต์แล้วค่ะแม่ โอ้แม่เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้แม่พกเงินมาหลายหมื่นเนาะ แม่ทำมาสำเร็จเลยมีคนจองด้วย
ว่าครั้งที่แล้วอ่ะ ได้เกือบ60,000
ได้ 60,000 60,000ที่อยุธยา
ไม่ใช่อยุธยานะที่เนี่ย ที่ meeting เนี่ย
เอา meeting กันเหรอ
ค่ะ
โอ้ meeting ก็เยอะอีกโอ้แม่ใส่ผ้าใบด้วย นี่
ฮะ
แม่ใส่ผ้าใบด้วยดูแม่ซะก่อน แม่เนื้อหอมมากเลยเนี่ย แม่ ขอเป็นบริการนะ <laughs> ชั้น3ค่ะ ชั้น3ไม่ขึ้นไปต่อเหรอ อันนี้ทีมเราค่ะ ทีมเรามารถ2 คัน นี่สาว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 
สาว
สาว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 พวกนี้
ไปไหนอ่ะ
มาเชียร์ไรอันทั้งนั้นเลย
ไปหาไรอันค่ะ
หาไรอัน สาวน้อยคนนี้น้อยสุดเลยเนี่ย
รอแอลก่อนได้ไหม รอแอลก่อนได้ไหม
ห่วงเพื่อนอ่ะสาวน้อยสาวน้อย สาวน้อยสาวน้อย
ก็ไม่เจอกัน
อันนี้ที่รับที่แมคโครรังสิต
ใช่ค่ะ
พี่น้องพร
น้องพร
เดี๋ยวตอนไปพิษณุโลกก็จะนั่ง
ให้พี่น้องพรช่วยถือไหมแม่
ไม่ใช่พิษณุโลกเรายังไม่รู้เลยว่าอาจจะแค่คันเดียว
อ๋อ
คันภูเก็ตได้กี่คนน่ะ
ก็เนี่ยมี
มีสองคนละ
แล้วก็มีพี่นุชด้วยมะ
อันนั้นก็ยังไม่แน่เนี่ย
เนี่ย
ไปคันเดียวอ่ะ
เนี่ยสาวๆช่วยถือเอาได้ค่ะขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก เนี่ยสาวน้อย สาวน้อย นี่พี่ เขาบอกว่าไปชั้น3แม่ยังหลงอยู่ นี่คุณแม่รวยทรัพย์ คุณแม่สำรวยคุณแม่รวยทรัพย์ <laughs> สาวๆในนี้มีสาวน้อยอยู่คนหนึ่งนุ่งเกงชมพูน่ะ พี่พรเขาอยู่นี่กันแล้ว <laughs> สาวน้อยสาวตัวน้อยค่ะ
สาวตัวน้อย
เรามาถึงห้างเดอะมอลล์แล้วค่ะเราจะไปชั้น 3 <laughs> เราจะไปชั้น3แม่มีความสุขมากเลยจะมาดูลูกวันนี้คงจะหน้ายุบลงแล้วนะแม่เนาะ
แต่ถ้าสาว ฮะ
เมื่อวานล่าบวมเมื่อวานผู้เกดเอาครีมให้ที่บ้าน
เหรอ อ๋อ แต่ไม่ได้เจอตัวใช่ไหม
ไม่เจอแต่เสียงโทรหา
อ๋อ
<laughs> โทรหาแล้วออกมาคิดว่าแล้วอันจะออกพ่อมาไปไม่ค่อยสบายด้วยไง นี่ดูบรรยากาศ แม่แม่ เดินทางกันแล้วค่ะแม่แม่ หอบหิ้วในกระเป๋านะทุกคนเลย แบงค์ แม่วีนาบอกไม่เมื่อยไม่เหนื่อยไม่ล้า <laughs> เมื่อวานก็5-6 หมื่นแม่หอบเงิน <laughs> วันนี้แม่ก็หอบอีก5-6 หมื่น นี่ถ้าแม่วีนาไม่ไปงานไหนนะพวงมาลัยไรอันกลายเป็นอยู่ในกระเป๋าหมดอะ <laughs> รอบที่ไปพิจิตรนะไรอันล้วงเงินใส่กระเป๋าอย่างเดียวไม่มีพวงมาลัย
ใช่ไม่มีพวงมาลัย
<laughs> เพราะว่าไม่มีคนให้แลกรอบนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ในกระเป๋ามันจะได้แค่ 200 300อย่างเงี้ยเนาะ
ใครมีเงินสดมาแลกได้เลยค่ะ แม่มีนาทำให้ทุกไซส์ทุกขนาดทุกงบประมาณที่ต้องการสนับสนุนเพื่อลูกค่ะ โอ้ห้างเดอะมอลล์ใหญ่มากเลยที่ โคราชครั้งแรกที่มาโคราชเข้าห้างนะคะ ชั้น 3เดี๋ยวเราจะไปฮอลล์ค่ะ มีวัยรุ่นนำทีมอยู่ข้างหน้าค่ะ วัยรุ่นใส่ยีน วัยรุ่นจะพาหลงทางหรือเปล่าไม่ทราบ อ๋ออันนี้แดนเซอร์เขาซ้อมเต้นกันนะแรปแรป แรป นี่แม่เขาจะเป็นกองเชียร์เขาเตรียมแบงค์มาใส่มาลัยเนี่ย
เต้นงานอะไร
<laughs> เต้นงานอะไร
เต้นงานอะไรจ๊ะ
<laughs> เต้นงานอะไร
งานฮิปฮอป
<laughs> ไม่ใช่งานลูกทุ่งเราละ
เราจะไปไหน
ฮิปฮอปฮิปฮอป
แวะแซวเด็ก
แวะเซลเด็กแวะเซล นี่เรามาถึงแล้วค่ะเดอะมอลล์โอเวนชั่น เซ็นเตอร์ ด้านในนี่งานโอท็อปค่ะ แม่กำลังเตรียมแบงค์นะ แม่ สาวสวยสองคน เตรียมอะไรให้ไรอันเพียบเลย วันนี้แม่จะล่าเงินแสน <laughs> เข้ามาในนี้แล้ว บรรยากาศในงาน ทีมจากกรุงเทพ ทีมจากกรุงเทพมานะคะ
วันนี้มาในแนวลูกทุ่งวัฒนธรรมฮะแดนเซอร์เราเน้นรำเป็นพิเศษครับผม
นี่ทีมมาจากกรุงเทพ พี่เล็กปวดขาเปล่า พี่เล็กเดินไกลมากเลยวันนี้ กลับไปต้องหาหมอนวดไหมเนี่ย
ต้องไปแล้วค่ะบำบัดแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ต้องไปบำบัดแล้ว เมื่อวานเจอแม่รัฐบอกหมอนัด67หาไรอันก่อนไรอันรักษาเร็วอ่ะ <laughs> หมอนัดช้า งานโอท็อปค่ะ นี่งานโอท็อป มีคอนเสิร์ตด้านโน้น ดีจังเลยอ่ะ โอ้สินค้าพื้นเมืองค่ะ
สวยนะคะ
ชาวบ้านเอามาขายเอง
จะเดินไปตรวจงาน
โอ้เก่งสวยย้อมคาม นะ
รำสวยทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะแม่ค้าก็รำไปด้วยขายของไปด้วยฮะ ให้กำลังใจเราดีมาตลอดตอนนี้ยืนโยกแล้วฮะแม่ค้าเรา
บรรยากาศบรรยากาศ
ตอนนี้แฟนคลับดอกเดียเริ่มมาเยอะแล้วนะฮะ
อะไรอ่ะของขายเพียบเลย
ใช่ไหมเนี่ย
เหรอ
หล่อดีไรก็
เสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้วถูกใจไม่เคยต้องแซวถึงมี
หนาวนะครับผม
สุขภาพดีนะคะสมุนไพรนะคะ
ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุงนอนคิดถึงใบหน้า
รอไรอัน รักไรอันรักไรอันรักไรอัน แม่เต้นแล้ว
นั่งเขียนจดหมาย
แม่เต้นแล้ว
แล้วรีบทิ้งไปลงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันธนาที่เคยส่งตามรักเป็นประจำ
ทักทายทักทาย แม่ปูเสือแล้วค่ะ
ไม่ดีต้องขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำ
แม่ปูเสือแล้ว
เป็นลูกไป ไม่ถูกหัวใจ หรือไม่ชุ่มช่ำขอจงยกโทษให้คำที่ผมเรียกรำบอกรักคุณ
พวงมาลัยเราอยู่ไหน มารอไรอันกันแล้วค่ะไรอันมา6 โมง
ไป
รอ4 ชั่วโมง
จะปากหัวใจ หัวใจรักคุณนานนาน
สวัสดีค่ะ
รักสาวโรงงาน
รออีก4 ชั่วโมงไรอันมา6 โมง
สาวโรงงานชื่อฉันธนา
วันนี้เปลี่ยนเป็น 6 โมง รอได้นะ
ได้
สวัสดีค่ะ โอ้ได้ที่นั่งแล้ว
แยกย้าย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาอยู่คนโคราช
คนโคราชโคราชบ้านเอง
แม่เกดใช่ไหมเนี่ยคุณเกดเนี่ย
โคราชบ้านเอง
ภาพถ่ายลายเซ็น
ใช่โคราชบ้านเอง
แล้วก็
ผมส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่
มาหาใครคะ
มหาลัยอัน
เหรอคะ
หากคุณเกลียดชัง
มาหาไรอันหล่อไหม
มหาลัยอัน
เมื่อ
ไร
เหมือนกัน
อ่านตอนหลัง
อันหล่อหรือเปล่า
หล่อมาก
และโยนทิ้งได้
หน้าบวมก็หล่อ
หรือจะเอาฉีกเผาไฟ
เดี๋ยวครูเกไปตามหาพวงมาลัยก่อน
อย่าเก็บเอาไว้
พวงมาลัยอยู่นั่น
มันบาดตา
เอาพวงมาลัยผ่านเขาเอามาแลก
หากคุณการุณ
ไปแลกได้นะคะ
6 โมงเย็นเหรอคะตอนนี้
ก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า
6 โมงเย็นค่ะ6 โมงเย็นเปลี่ยนจาก4 โมงเป็น6 โมง
ช่วยเซ็นลูกไป มอบด้วยใจสารองทอผ้า
แม่รอไหวนะอีก4 ชั่วโมงไรอันมา6 โมง
โอ้คุณเกดคนนี้เอง
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ดูใน
มาจากไหนคะจังหวัดไหน
เฟซบ่อย
มาจากกรุงเทพค่ะ
ๆอ๋อเป็นครูของน้อง
เป็นครูของไรอัน
ไรอันเลย
ค่ะเคยซ้อมเขาค่ะ
เป็นครูเลย
อ๋อที่ครูเกตอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะครูเกตค่ะ
อ๋อ เห็นในเฟซ
เห็นในเฟซอ๋อค่ะตามไรอันมา
รัก
รักมาก
เขาดีอะเขาดีอะ
เขาดีน้ำตาจะไหลเลยแม่
นิสัยดี
แม่จะร้องไห้ รักจนน้ำตาไหลเลย
รักน้ำตาไหลเลย
ปลื้มมากนะ จะร้องไห้ตาม
หากคุณเกลียดชัง เมื่ออ่านตอนหลัง และโยนทิ้งได้
นี่ป้าอยู่อยุธยาที่อยุธยาก็ไปดูเขา
หรือจะ เอาฉี่เผาไฟ อย่าเก็บเอาไว้
แล้วก็เลยนึกอยากจะมาเที่ยวก็เลยนั่งรถไฟมาเนี่ย
มันบาดตา
มากันสองคนกระตองกระเตงกันมา
หากคุณกา
ขาแไม่ดี
รุ ก็ส่งลูก
มากันมาไกลไหม
อยุธยาค่ะ
อยุธยา
ช่วยเซ็น
โอ้
อันนี้อยู่โคราชจ้ะ
นี่อยู่โคราชแล้วมาเจอกัน
อ่า
นี่อยู่ด้วยกันอยุธยา
มาเจอโดยบังเอิญ
โดยบังเอิญมาเจอกันที่นี่
จ้า
ไรอันเป็นกรรมเทพเนาะ
เออ
อ๋อเราไม่รู้จักกัน
เลยคุยกันได้เพื่อนที่นี่อีก
อ๋อได้เพื่อนดี
เป็นครูเหมือนกัน
อ๋อเป็นครูเหมือนกันแม่น้ำตาไหลอยู่เลย
จ้า โอ้
พูดถึงไรอันแล้วปึ๊บ
รักเขาเออรักเขา
รัก รักจนน้ำตาไหลเลยนะ
เขาทำไมเขาตกบันไดเหรอคะเห็นหน้าบวม
ตกบันไดที่บ้านค่ะ
ที่บ้านน่ะเหรอ
ลื่นแล้วข้างทางนี้ไหลไป
อ้าว
แว่นก็ไป
บ้านเขา ชั้นที่สองเหรอนึกว่าเขาอยู่ติด
โยกไว้โยกรอศิลปินแล้วช่วงนี้
พื้นล่างซะอีก
ก็บ้านชั้นเดียวตกบันไดได้
กับพวกเราทีมงานจากเกตโคราชนะจ๊ะ
บ้าน เขามันเป็นแฟลต มันเป็นแฟลตต้องขึ้นบันไดไงเขาอยู่
อ๋อ
สนุกสนาน
แฟลต
ก็เห็น
กันต่อเลยนะครับผม
ตอนนี้เขาเปิดบ้านนึกว่ามันเป็นชั้นล่างแล้ว
อ๋อไม่ใช่ชั้นล่างค่ะต้องขึ้นบันไดไปเขาก็
ช่วงนี้สามชาตินะครับผม
ก็ยังว่าเอ๊ะทำไมบ้านชั้นเดียวมันตกไง
นะ
ไม่ใช่ตก
เป็นการ
ขึ้นบันไดไปมาก็ต้องขึ้นไป
สายตาสั้นหรือเปล่า
เขาก้าวพลาดอะเลยลื่นแล้วข้างนี้ไปลงบวมแม่ร้องไห้เลยสงสารแล้ว
เออสงสาร
เสริมหล่อเสริมหล่อ
ไม่เป็นไรดีขึ้นแล้วเมื่อคืนครูเกตเอาครีมไปให้เขาที่บ้านให้เขาทาให้บัวหิมะเข้าไป
เดี๋ยวไหนๆเจอครู อยากให้เขาทำผมดำ
อยากให้ทำผมดำ
ฝากบอก
ด้วยมันยังไงไม่รู้
อ๋อ
ไม่ชอบผมแดงเลย
มันไม่ดีนะ
อ๋อ
เออ
มัน
เนี่ยครูเกตก็แดงตามเนี่ย
เออ
ใช่อย่างนี้ไงนั่นมันเป็นฟอยล์
เออ
อ๋อค่ะค่ะ
นะ
เออแล้วอย่าให้ผมมาปิดตา
อ๋อยายปิดตา
บังความหล่อ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็
ผมมันยาวไป
เวลาขึ้นคอนเสิร์ตให้เขาใส่สูท โลโก้
โอ้
เท่
แม่เขาบอกว่าใส่สูทจะรอ
นุ่งกางเกงแบบงานเมื่อคืนเนี่ยอย่าไปนุ่งขาบานตัวใหญ่ๆไม่สวยไม่ชอบ
อ๋อ อ๋อ ถ้าเป็นลูกแล้วจะบอกให้ทำแบบไหนเลยนะ
เกดเนี่ยเมื่อกี้ไว้ตรงไหนอ่ะ
อะไรนะ
เราพวงมาลัยอยู่ตรงไหน
พวงมาลัย อยู่สีม่วงตรงนั้นอะวางอยู่กับแม่ เดี๋ยวเดินไป นี่แม่เข้ามางานเดี๋ยวเดินไปกับแม่ นี่ตอนนี้กำลังแลก นี่ตรงนี้พี่นุชอยู่ในถุงเนี่ย
พวงมาลัยสวยจริงๆเลย
ตอนนี้มีการแลกมาลัย
น่าอิจฉาศิลปิน
พี่นุชก็หาพวงมาลัย
แต่งงานเถอะน้องไม่ใช่อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน
นี่พี่นุชถุงนี้ นี่โรงงานผลิตมาลัย
เดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารคนขึ้นสวรรค์เลย
ไรอันมา6 โมงเย็นนะ รอไหวไหม6 โมงเย็น
เหรอคะ
เลื่อนเหรอคะ
ไหนบอกว่า 4 โมง
เลื่อนเหรอเขาเลื่อนค่ะ
อ๋อ
บอกเลื่อน
6 โมงแล้วเหรอคะ
ค่ะ สลับกันเข้าห้องน้ำ นี่ ตอนนี้มาลัยแม่ใคร500 500ใคร ไปแล้วไปแล้วมาแลกแบงค์ได้
เดี๋ยวตายไป
ตรงนี้มีแบงค์
ไม่สงสาร
เดี๋ยวคุณเกดออกกัน ตอนยังพี่เล็ก
แต่งงาน น้องต้องการ
เดี๋ยวเดินออกไป
อารมณ์ร่างอย่างพี่ก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่ง
อันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ให้น้อง
อ๋อให้ไรอันเหรอ
จ้า
อ๋อทำให้ไรอัน แม่แต่โคราช
ผมขอบคุณมากครับ
สวยไหม
ขอบคุณครับ
ต้องให้ใส่ถุงแล้วจะได้ถือง่ายยื่นให้แล้วก็เอาถุงให้เนาะ ดูบรรยากาศ
ขอบคุณเรื่องเสียงปรบมือดังๆสนุกสนานนะในช่วงจังหวะสามช่วงย้อนยุคนะครับผม
โอ้มาลัยขายดี มาลัยแม่ขายดี
ไม่มีโต๊ะอี้นะ
ครับผมเป็นตัวอย่างที่ดีของ
นั่งพื้นแบบเขาแหละ
นั่งพื้นนั่นแหละ
เออนั่งพื้น สวัสดีค่ะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
ในเฟซค่ะ
อ๋อที่บอกจะจองที่ป่ะ
ค่ะค่ะที่บอกจะจองที่นะคะ
เออ
มัลลิกาค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ยินดีที่รู้จักเนาะอยู่โคราชใช่ไหม
ค่ะค่ะ คนโคราชค่ะ
อ๋อเนี่ยพอดีได้ที่ตรงนี้พี่ก็จองเลยได้
หนูอยู่ในเฟซในไลน์กลุ่ม
ในไลน์บ้านแม่บ้านนี้ไม่ได้ค่ะ
แม่จุ๋มโคราชอ่ะ
อ๋อ
แม่จุ๋มโคราชแต่ว่าก็
อ๋อ
ไม่ค่อยได้คุยเข้าไปดูเท่าไหร่ไม่ค่อยคุยแต่เข้าไปดูไง
แล้ว บางทีคุยไม่ทันก็แล้วเขาคุยเร็ว
คุยไม่ทันคุย
ไปที900กว่าไม่ทัน และอันมา6 โมงบอกรอ ใส่ชุดสวย
อ๋อหนู ชอบใส่แบบเนี้ย
แม่งานยุ่งแม่งานยุ่ง แลกมาลัยได้นะก็ทำมาเผื่อค่ะ
ไม่รู้ว่าเขามีให้แลก
อ๋อเพราะว่าบางแม่ก็จะเตรียมมา5-6 หมื่น แล้วก็เรามี
นี่ทำเองมาก็เลยแบบไม่สวยอ่ะ
อ๋อ ก็ได้อยู่ค่ะอยู่ดีเป็นของก็โอเคมันจะได้หลากหลาย
ขอบคุณครับ
เออแม่ดูแม่นั่งคอยแล้ว
เล่นมาตั้ง3 วันแล้วเพิ่งได้รางวัลวันนี้วันแรก
บรรยากาศและอันยังไม่มานะคะแม่รอสีชมพูอันนี้ VIP นะคะ อันนี้ VIP อันนี้เสียบัตรเท่าไหร่คะ
5,000
5,000
5,000ค่ะ
5,000 5,000จัดไป
จัดไป
จัดไปที่นายกที่นายก นายกอบต โอเค